คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่จดจำ ก็คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้ ความเข้มแข็งที่ฉันเข้าใจ อ่อนแอลงทุกนาที อยู่ดีๆใจก็ร้องไห้อีกครั้ง ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คมตานอนทุกคืน ยังฝัน ยังเห็นว่าเรารักกัน เธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอ ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อในหัวใจ ยังจดจำ คำว่ารักยังพอให้ต่อชีวิต ยังทำให้คิดถึงวันเก่าๆเหล่านั้น ได้แต่หวังลึกๆในใจ จะมีบ้างไหมสักวัน สิ่งที่ดีๆเหล่านั้นจะกลับมา ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน ได้ยินไหมเธอ ยังอยู่ในหัวใจ ของฉัน คมตานอนทุกคืน ยังฝัน ยังเห็นว่าเรารักกันเธออยู่ที่ไหน คิดถึงเธอชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะให้ทำยังไง เมื่อใน หัวใจ มีแต่เธอ
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นอินโทรนะครับเพลงฝุ่นของ Big Ass นะฮะ ก็มีคอร์ด G นะครับแล้วก็คอร์ด B minor นะครับผมจับแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ A minor แล้วก็คอร์ด D นะครับสำหรับคอร์ดอินโทรนะครับ เริ่มแรกนะครับผม อ่าดีดสายเบสของคอร์ดอ่า เป็นสายเปล่านะครับ อ่าสายเปล่าสายที่ห้านะครับผม อ่าแล้วก็ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็กดลงนะครับใช้นิ้วกดลงที่ช่องที่ สองนะครับสายห้านะครับกดลงสายห้าช่องสอง อ่าพอกดลงแล้วก็ไปดีดสายเปล่าของสายที่สี่นะครับ แล้วก็ต่อด้วยดีดสายเปล่าเป็นสายที่สามนะครับ อ่า เล่นต่อกันนะครับ แล้วก็จับคอร์ด G นะครับผมเอาใหม่นะครับ ตรงนี้กดสายห้าแล้วก็สายสี่ สายสามนะครับผมเล่นต่อกัน แล้วก็ จับคอร์ด G นะครับผม ตีคอร์ดเต็มห้องนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็ต่อด้วย B minor นะครับผม จังหวะเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น ตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปคอร์ด A minor นะครับผมก็มาเล่นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลง ลงขึ้นขึ้นลง อ่าก็เหมือนเดิมนะครับเล่น แล้วก็ลงที่ A minor นะครับผม ลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
คำว่ารัก
อ่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อ่า intro นะครับ สำหรับจังหวะการตีคอร์ดก็ จะเน้นเป็นครึ่งห้องกับเต็มห้องเช่นเดิมนะครับก็ เต็มห้องก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็จังหวะครึ่งห้องนะครับผม จังหวะครึ่งห้องก็จะเป็นจังหวะ ลงขึ้น ลงลงขึ้น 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 ลงลงขึ้นอ่าลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับสำหรับจังหวะครึ่งห้องก็ เอาไว้ใช้เล่นเพลงง่ายๆนะครับก็สามารถเล่นได้เกือบทุกเพลงเลยนะครับก็ลองฝึกดูนะครับ สำหรับผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน